ลัตเวียครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยใครตามนัดมาก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับบอกแล้วว่าแพ้เลยครับแต่แพ้ไม่ถึงแนวต้านอย่างแน่นอนครับก็จบเกมเป็นอังกฤษชนะไปสามประตูต่อศูนย์และค่ำคืนนี้ครับมีมาฝากกันเหมือนเดิมครับก็เป็นศึกฟุตบอลโลกเหมือนเดิมครับโซนยุโรปเป็นเกมระหว่างอิสราเอลครับพบกับทางด้านของนอร์เวย์นั่นเองครับสำหรับคู่นี้เจอเจอกันสนามกลางประเทศฮังการีครับก็แน่นอนเรารู้กันอยู่แล้วครับอิสราเอลเป็นประเทศที่มีสงครามตลอดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถไปเตะบ้านเขาได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยสำหรับคู่นี้เป็นนอร์เวย์ครับที่ดูดีกว่าอยู่เยอะเลยเงื่อนไขวันนี้ต้องชนะเท่านั้นครับหนึ่งเมล็ดเฮเล็กๆสองเมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับคู่นี้เนี่ย นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาแล้วค่ำคืนวันนี้ครับนัดแนะนำมองนอร์เวย์ได้เลยครับวันนี้พวกเขาชนะได้อย่างแน่นอนจะกี่ประตูกี่เมล็ดไปลุ้นกันอีกทีนึงแต่นัดบอกเลยว่าชนะแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนวันนี้อิสราเอลครับภาพรวมให้เกมหลังสุดจากทุกรายการครับพวกเขาชนะสองแพ้สองและเสมอหนึ่งเกมครับส่วนนอร์เวย์เนี่ยแม่อยู่ในช่วงที่ดีจริงๆครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้ถึงสี่เกมจากห้าเกมหลังสุดและที่สำคัญนะครับสามเกมหลังสุดยิงไปทั้งหมดสิบสี่ประตูเสียไปเพียงหนึ่งประตูเท่านั้นเองครับต้องบอกว่าแนวรุกตอนนี้กำลังจัดจ้านเลยและวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเจอกันสนามกลางอย่างที่บอกไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามามองกันแค่เกรดฟุตบอลขุมกำลังเป็นนอร์เวย์ที่ดีกว่าชัดเจนครับและยังมีเดอะแบกตัวระดับโลกจากแมนซิตี้ครับอย่างฮาแลนด์อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับนัดมองว่าแนวต้านแบบนี้เนี่ยไม่พลาดอย่างแน่นอนครับสำหรับนอร์เวย์พวกเขาจะเอาชนะอิสราเอลได้ในค่ำคืนวันนี้อย่างแน่นอนครับจัดเน้นจัดหนัก มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับไปที่ทางด้านของนอร์เวย์ได้เลย ลุยกันต่อครับที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกันบ้างครับจะเป็นเกมระหว่างคีร์กิสถานครับวันนี้เจอเจอครับกับทางด้านของกาตาร์ครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับทีมเยือนอย่างกาตาร์เนี่ยพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าในค่ำคืนนี้เงื่อนไขของพวกเขาครับต้องบุกมาและชนะให้ได้ถึงจะได้เฮครับสำหรับคู่นี้หนึ่งเมล็ดเฮเล็กๆสองเมล็ดเฮเต็มๆครับเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาให้เรียบร้อยครับคู่นี้นัดแนะนำครับมองทีมเยือนอย่างกาตาร์ได้เลยครับเจ้าทีมอย่างคีร์กิสครับผลงานโดยรวมเนี่ยยังดูเป็นรองนะครับทีมเยือนอย่างกาตาร์อยู่เยอะพอสมควรห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการหลุดแพ้ไปถึงสี่เกมชนะได้แค่หนึ่งแม้เกมค่ำคืนวันนี้จะเป็นเกมในบ้านก็จริงครับแต่การเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างกาตาร์ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายของพวกเขาอย่างแน่นอนครับกาตาร์ครับแม้ผลงานโดยรวมช่วงหลังจากห้าเกมหลังสุดเนี่ยจะไม่ดีเท่าที่ควรแต่ก็ยังดูดีมีภาษีกว่าเจ้าบ้านอย่างคีร์กิสอยู่เยอะพอสมควรครับยิ่งเกมล่าสุดเนี่ยน่าจะเรียกความมั่นอกมั่นใจกลับมาได้เยอะเลยเปิดบ้านถล่มทางด้านของเกาหลีเนี่ยไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับเกาหลีเหนือนะครับก็วันนี้ครับยังมองว่าโมเมนตัมต่างๆครับเป็นใจให้กับทีมเยือนอย่างกาตาร์มากกว่าและที่สำคัญเนี่ยพวกเขาเองยังต้องการสามคะแนนเป็นอย่างมากเพื่อที่ยังมีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในศึกฟุตบอลโลกนั่นเองเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ทีมเยือนอย่างกาตาร์ได้เลยครับ ยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับมองไปที่เกมระหว่างปาเลสไตน์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านอิรักนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับทีมเยือนอย่างอิรักเนี่ยพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าครับเงื่อนไขวันนี้ต้องบุกมาและชนะให้ได้ถึงจะได้เฮครับสำหรับคู่นี้นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ำคืนวันนี้ครับมองทีมเยือนอย่างอิรักได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างปาเลสไตน์ครับผลงานโดยรวมต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่แย่เสียเหลือเกินครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการเองพวกเขาแพ้ติดต่อกันมาถึงห้าเกมติดแม้เกมค่ำคืนวันนี้จะเป็นเกมในบ้านก็จริงแต่การเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างไออิรักเองเนี่ยเป็นงานที่หนักของพวกเขาอย่างแน่นอนอิรักเองครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการครับพวกเขาชนะสองแพ้สองและเสมอไปหนึ่งเกมครับแม้ผลงานโดยรวมจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรแต่ถ้าวัดกันปอนด์ต่อปอนด์เนี่ยอิรักเองยังดีกว่าเจ้าบ้านอย่างปาเลสไตน์อยู่เยอะและแนวต้านวันนี้เองก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรไปจากความเป็นจริงครับอิรักแม้จะเสียเปรียบด้วยการรับบทลงเล่นเป็นเกมเยือนแต่การบุกมาและจะเอาชนะปาเลสไตน์ในค่ำคืนนี้นัดมองว่าพวกเขาทำได้และที่สำคัญในเรื่องของแรงจูงใจเองเนี่ยยังดีด้วยครับเพราะว่าอิรักยังต้องการคะแนนนะปัจจุบันในกลุ่มนี้เนี่ยอิรักมีคะแนนเท่ากับทางด้านของจอร์แดนเพราะฉะนั้นทุกคะแนนมีความหมายและวันนี้สามคะแนนพวกเขาไม่ปล่อยหลุดมืออย่างแน่นอนมองไปที่อิรักได้เลยครับสามทีมที่น่าเลือกเชียร์ครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกค่ำคืนวันนี้ใครที่ติดตามคลิปนี้ไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้แล้วชอบทีมไหนตามมาได้เลยครับส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้เน้นการันตี vip รวมไปถึงชุดอัลบั้มสามสวยๆครับก็เปิดใจมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยทางเข้าอยู่ตรงนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขเชียร์แบบมีสติขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ